สวัสดีครับมาต่อกันอีกคลิปนะครับทรงเจดีย์เหมือนกันนะครับองค์นี้ลงรักเก่านะครับลงรักเก่านะครับปิดพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับก็เช่นเคยนะครับก็จะให้ดูภาพโดยรวมหน้าหลังข้าง ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องส่องพระให้ชม นะครับโอ้ดูรักนี่ดิรักเก่าจริงๆนะครับตรงนี้ นี่เลยนะครับโอ้โหมืดตื้อๆเลยนะครับ ก็จะให้ดู ภาพโดยรวมนะครับภาพโดยรวมไปก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ ก็เป็นช่องทางทำมาหากินนะครับเป็นคลิปยาว stream นะครับเป็นคลิปยาว stream นะครับผมก็จะลง สร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ ใครที่เล่น พระเล่นสมเด็จก็ต้องดูนะครับใครที่ยังบางคนก็บอกว่า ดูไม่เป็น นะครับคือผม ให้เฉพาะคนที่ดูคนที่สนใจนะครับคนที่ดูไม่เป็นก็ดูได้นะครับ บางคนเขาก็ไม่รู้นะผมเข้าใจนะครับ นี่เลยนะครับให้ดูนะครับโอ้โห พระลงรักเก่านะครับตรงนี้ ดูเนื้อ คือรักบางทีเนื้อมันหลุดติดไปกับรักนะครับ อันนี้รักน่าจะไม่นานนะครับ 30-40 ปีนะครับรักถ้ารักเก่านี่รักจะเป็นแผ่นนะครับ รักจะเป็นแผ่นแผ่นลอกเป็นแผ่นเลยนะครับ นี่ให้ดูความสวยงามนะครับกับ สมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับตรงนี้นะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ คือพูดถึงคำว่าสวยเนี่ยต้องคนที่สนใจในพระเครื่องนะครับมีพื้นฐานในการดูนะครับก็ สวยแบบไหนเป็นแบบไหนผิวหิ้งเป็นแบบไหนพระผ่านการใช้นะครับ ถ้าสมเด็จถ้าผ่านการใช้ก็จะดูง่ายนะครับก็จะเห็นความชัดเจนขึ้น เยอะกว่านี้เอ๊ะทำไมมัวๆซะแล้ววะหรืออยู่ที่กล้องส่องพระวะเนี่ย นะครับอ่ะเดี๋ยวให้จบคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องก่อนนะครับ ก็จะให้ดูนะครับ ความสวยงามนะครับลงกล้องส่องพระเราก็จะเห็นรายละเอียดเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะให้ดูแบบนี้นะครับ ใครที่ดูชอบใครที่ดูสนใจนะครับก็ทักทายมาได้นะครับ ทักทายมาได้นะครับ อย่างผมก็มี2ช่องทางนะครับที่ลงในคลิปยาว stream นะครับ2ช่องทางนะครับ ต้องคอยโฟกัสกล้องก่อนนะครับ เป็นเนื้อที่โอ้โหถูกตาต้องใจนะครับ จะมีองค์หนึ่งคิดว่าน่าจะหักนะครับคิดว่าน่าจะหักนะครับอีกองค์นะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปอีกลงนะครับอ่ะมา เดี๋ยวจะให้ดูภาพโดยรวมเลยนะครับอย่างนี้สวยงามจริงๆนะครับอย่างนี้นะครับโอ้โห เป็นอะไรที่สวยงามจริงๆ มา เรามาดูภาพโดยรวมกันนะครับก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครดูชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ